สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายวิชาความรู้พื้นฐานการสร้างเว็บไซต์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์วรนุชจันโอ อาจารย์ประจำสาขาวิชาระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะ สำหรับเนื้อหาในรายวิชานี้ เราจะได้ศึกษากระบวนการออกแบบเว็บไซต์ การจัดทำเว็บไซต์ รวมไปถึงการใช้ระบบ ซี เอ็ม เอส ที่เป็นเว็บสำเร็จรูปในการทำเว็บไซต์ และคำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ค่ะ การศึกษาในรายวิชานี้จะใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมง นักศึกษาที่เข้ามาเรียนจะต้องมีการทำแบบทดสอบแบบประเมินก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ซึ่งจะต้องมีเกณฑ์ผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปเริ่มศึกษากันเลยค่ะ